สำหรับฟี่นิกะนะครับใส่เหรียญไหนดีจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปแล้วซึ่งผมบอกว่าเหรียญมันเป็นอิสระแต่ปัญหาก็คือผมอาจจะสรุปไม่ดีต้องอันนี้คือต้องโทษที่ตัวผมเองนะครับว่าผมน่าจะสรุปไม่ดีทำให้คนไม่เข้าใจกันหลายคนเนาะโอเคดังนั้นคลิปนี้ผมขอว่า rerun ใหม่ละกันเดี๋ยวผมจะสรุปแบบน่าจะเข้าใจง่ายกว่าเดิมแบบง่ายเลยอ่ะโอเคนะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนะครับว่าคำตอบยังมาให้เหมือนเดิมนะแต่ทีเนี้ยผมขอย้ำก่อนว่าคุณจะต้องไปดูว่าคุณเนี่ยเล่นสายไหนยกตัวอย่างเช่นฟี่เนี่ยคุณเล่นสายบุกไหมหรือ เล่นเน้นแบบกันธงไปเลยอ่ะงงปะ คือมันเหมือนกับตัวแม่ใหญ่อะครับซึ่งแม่ใหญ่เนี่ยมันจะเล่นแบบแนวกันธงก็ได้หรือว่าสายบู๊ก็ได้ ส่วนตัวผมเล่นแนวสายบู๊เป็นยังไงนะครับก็คือเปิดเกมมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นสายวิ่งเลยแล้วไปตรงกลางช็อตดึงธงหลังดึงเสร็จปุ๊บใส่สามไคโดนะ skill ที่หนึ่งมันจะวนกลับมาพอดีปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นโล่เลยหลังจากที่เติมเกจเต็มแล้วเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นวิ่งแล้วไปอีกธงหนึ่งพอดึงธงอีกธงหนึ่งได้เสร็จก็เปลี่ยนเป็นโล่แล้วก็เติมเกจต่อ ผมจะเป็นแนวนั้น ดังนั้นลูฟี่ก็เช่นเดียวกันครับซึ่งคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเล่นบู๊เลยไหมหรือว่าจะเล่นเติมเกจธงดังนั้นมันแบ่งเป็นสองสายนะครับสายแรกคือบู๊สายสองคือกัน เอาไว้ชัดตรงนี้ก่อนนะดังนั้นคุณไปเลือกสายก่อนถ้าเลือกสายได้เสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญกันบ้างนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้เข้าใจก่อนอันนี้เบื้องต้นเลยขอเป็น ไอ ดี ใหม่ เพราะคนเพิ่งซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันมาเยอะมากและเป็น ไอ ดี รีเยอะมากดังนั้นผมเลยต้องเอาเหรียญเซตใหม่ให้ดูก่อนจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันนะครับซึ่งเซตเหรียญใหม่จะให้เป็นแบบนี้นะครับส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นในส่วนของฟี่มันนะเหรียญฟี่อ่ะเหรียญตัวมันเองอ่ะอ่าอันนี้ออกเป็นเหรียญตัวมันเองนะครับคือเหรียญอันนี้นะ กลุ่มหมวกฟางแล้วก็ไอเหรียญนิกะ เหรียญตัวมันเองอ่ะดียังไงก็คือซับปิวได้เมื่อไหร่เด้งเลือดตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ นะเคลียร์นะเคลียร์นะคือเหรียญนี้นะสำหรับอันสุดท้าย นึกภาพไว้นะอันนี้คือเหรียญนิกะนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าเซตนี้ดียังไงคือได้แท็กเต็มแบบนี้เลยส่วนที่จะหายไป ขอนิกะตรงนี้เป็นโซออนดังนั้นคุณจะได้หลบแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้สิบซึ่งไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่เยอะดังนั้นไม่ไม่ต้องซีเรียสกับตรงนี้นะครับผมเป็นผมคือปล่อยผ่านผมไม่ได้ซีเรียส เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าเซตนี้ดียังไงนะครับคือเมื่ออยู่ในธงลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญอีเวนต์อีกสามเป็นแปด เคลียร์ไหมแปดนะครับสรุปตรงนี้ก่อน ลด damage แปดเปอร์เซ็นต์ และตอนเราเป็นสายโล่เนี่ยลดอีก ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละจำไม่ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงดูให้มันชัดไปเลยแล้วกันนะจะได้แบบอ่าเคลียร์กันไปเลย ไปที่ตัวนิกะนะครับ ปุ๊บจากนั้นมาที่สายโล่นะสาย Defender เมื่อ ใช่ครับเมื่ออยู่ในธงลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปรวมกับอีกแปดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือยังไม่รวมกับ def ที่มันได้นะครับ ยังไม่รวมกับ def นะ งั้นหมายความว่าถึกแบบโคตรๆไปเลย และซัดปิวแทนที่จะเด้งแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเด้งเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง เพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จากเหรียญฟรีนิกะนั่นแหละ เรียกง่ายๆ อันนี้คือสายโล่ เอาไว้ชัดนะ ถ้าคุณเล่นสายนี้ งั้นคำแนะนำนะครับ ควรใส่ op เหรียญด้วยก็คือเกาะสี่ เอ่อ เกาะสี่เลือดสี่ตีหนึ่ง ทำไมล่ะ ก็สายโล่ไง สายโล่ก็ควรใส่เป็นสายโล่ไง ชัดเจนนะ ส่วนเหรียญเนี้ยสามารถทำโยกได้ไหมได้ครับ เพราะว่าสายโล่ส่วนใหญ่เนี่ยมีซัดปิวอยู่แล้ว ดังนั้นเลยทำได้ แล้วก็มีในส่วนของ def ลดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยด้วยมาเลยครบนะครับ แล้วก็ได้แท็กเต็มแบบนี้ด้วย ผมเลยบอกว่าได้นะ ถ้าทำโยกสำหรับสายโล่ได้นะครับ ได้นะครับ อันนี้ได้เลยนะ ไม่มีผิด ไม่ผิดนะ ส่วน op ย้ำอีกที อันนี้ของสายโล่นะ เกาะสี่เลือดสี่ตีหนึ่ง เพราะคุณเป็นสายโล่ไง เอาล่ะ อันดับต่อมาน่าจะเป็นสายบู๊ ซึ่งสายบู๊เนี่ยบอกเลยครับ มีหลายเซตจัดๆเลย ถ้าสายบู๊นะ หลายเซตเลย อ่ะ เช่นสมมุติก่อน เซตแชงก็ได้ ทำไมก็ทุกครั้งที่ซัดปิวมันย่น skill หนึ่งและคุณสายบู๊คุณเน้นฆ่าอยู่แล้ว ถ้าฆ่าเมื่อไหร่ย่น skill หนึ่งและย่น skill สอง เห็นปะเนี่ยผมเลยบอกไงเนี่ยมันมันมันของสายบู๊ไง หรือจะใส่เป็นสายฟรีแบบนี้เลยก็ได้ แต่ต้องเป็นเหรียญเก่านะ ซึ่ง ไอ ดี ใหม่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วไง ถ้า ไอ ดี ใหม่ใส่ได้แต่เซตเมื่อกี้คือสายกันธงเท่านั้น เพราะคุณไม่มีเหรียญ เอาไว้ชัดก่อน คุณไม่มีเหรียญ คุณเลยทำสายอื่นไม่ได้ คุณเลยต้องเล่นแต่โล่เท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้บู๊ คุณคงเป็น ไอ ดี ใหม่ไม่ได้อะคุณต้องเล่นขั้นต่ำคือเซตนี้ เพราะมันอย่างน้อยก็บู๊ได้ เห็นปะหรือไม่เอาเซตนี้ก็ได้ แต่จะเอาเป็นในส่วนของเซตนี้ก็ได้ เก่ากว่าเดิมอีก เมื่อกี้ต้นปีไอเนี้ยประมาณ น่าจะเดือนหกปีที่แล้วอะประมาณกลางปีที่แล้วมา เซตนี้ดียังไง โดนตีย่น skill หนึ่ง โดนตีย่น skill หนึ่ง และซัดปิวย่น skill หนึ่ง มันจะคล้ายๆแชงแต่ดีกว่าแชงอันเนี้ย เซตเนี้ยดีกว่าแชง ตรงที่ skill หนึ่งของคุณจะย่นได้ถี่แบบแล้วไวมากๆนะครับ ไวมากๆ เอาง่ายๆเลยคือ ถ้าโซโลตีคุณหนึ่งชุด แบบตีให้คุณล้มเนี่ยหนึ่งชุดอะของโซโลนะ skill หนึ่งคุณจะย่นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น cooldown ของลูฟี่เนี่ย skill หนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบแปด รวมเหรียญอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือลดลดไปเลย ห้า วิ จาก ยี่สิบแปดอะเหลือ ยี่สิบสาม และทุกครั้งที่คุณล้มลงหนึ่งทีเนี่ยมันจะลดไป ห้า วิ งงป่ะ แต่ถ้าหากคุณไปใส่ไอ้พวกเนี้ย คุณก็จะไม่ได้ในส่วนนี้นะ งงป่ะ อ่ะเช่นเอาใหม่ สมมติผมใช้ skill หนึ่งไปละ รอไปเลย ยี่สิบสาม วิ เพราะว่ามัน ยี่สิบแปด ใช่ไหม แต่เหรียญในเนี้ยมันย่นมา ยี่สิบ ในส่วนของ skill ที่สอง เนี่ยเนี่ย skill ที่สองเนี่ย เอ้ย skill หนึ่งเนี่ย ย่นมา ยี่สิบ ก็เหลือ ยี่สิบสาม ถูกป่ะ หลังใช้เสร็จรอ ยี่สิบสาม วิ คุณจะใช้ได้ใหม่ แต่ถ้าหากใครใส่เซตนี้ ผมย้ำว่าเป็นสายบู๊แล้วนะ ถ้าใครใส่เซตนี้ พอคุณหลังใช้เสร็จปั๊บเนี่ย คุณยังบู๊อยู่ และสมมุติว่าโดนโซโลตีล้มหนึ่งทีอ่ะ คุณก็จะเหลือ สิบแปด วิโดนทันทีเลย โอเคป่ะ ระหว่างลุกขึ้นมาอาจจะอีก สามสี่ วิก็บวกขึ้นไปอีก ซึ่งคุณจะไวกว่าเซตเมื่อกี้ ห้า วิ แต่ถ้าโดนสองชุดล่ะ ก็จะไวกว่าเดิม สิบ วิ ชัดเจนนะครับว่ามันมาไวกว่ามากๆผมเลยแบบเอ้ยเซตเนี้ย ผมเอาเซตนี้ ผมเอาเซตนี้อ่ะโอเคยังมีอีกยังมีอีกเซตอื่นก็มีนะสำหรับสายบูนะอันนี้ก็คือพูดถึงสายบูนะครับอ่าในส่วนของอันนี้ก็ได้คือเล่นในธงศัตรูแม่งเลย โอเคป่ะคือเล่นแนวแบบสายหมัดไปเลยอ่ะอ่าก็ มันมันได้หลายเซตอ่ะมันมันได้หลายเซตนะครับหรือจะเป็นเซตนี้ก็ได้ สามไคโดได้เหมือนกันเพราะว่าคุณเป็นสายบูไงหลังฆ่าเสร็จดึงธงก็เปลี่ยนเป็นสายวิ่งอีกพอดึงธงได้เสร็จก็เด้งเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมย่น skill หนึ่งอีก โดนตีก็ย่น skill หนึ่งด้วย หลังดึงธงได้เสร็จตีแรงขึ้นด้วยและกันธงถึกขึ้นด้วยตอนอยู่ในธงเห็นปะสามไคโดก็เล่นได้ ได้เหมือนกันนะครับมันได้หลายเซตไงสำหรับตัวเนี้ยเอาง่ายๆว่ามันได้หลายเซตเนาะก็ส่วนตัวผมให้เป็นแบบประมาณนี้อ่ะแล้วสายโล่อีกเซตหนึ่งที่ผมให้นะสายโล่มีสองเซตแต่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าที่แนะนำตอนแรกสายโล่คือ ไอ ดี ใหม่และอันเนี้ยเป็น ไอ ดี เก่า ที่จะมีเหรียญมงดอดียังไงย่น skill หนึ่งกับ skill สองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเหรียญเนี่ยมันให้อยู่แล้วก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ป่ะไอเหรียญเนี่ยเมื่อธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ย่นอีกอย่างละสิบทั้งหนึ่งและสองเอาง่ายๆครับย่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลยเซตเนี้ยผมเลยแนะนำและเมื่อใช้ skill ที่ สองจะย่น skill หนึ่งด้วยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะอันเนี้ยพออยู่ในธงก็ถึกขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ได้ในผลของเนี่ยตรงเนี้ยตีแรงขึ้นเหมือนธงน้อยกว่าอะไรยังไงก็ว่าไปครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นสายโล่เหมือนกันแต่ถ้าโล่เซตเมื่อกี้ที่ผมแนะนำตอนแรกอ่ะคือเป็นเกาะสี่เลือดสี่ตีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเซตเนี้ยมันเป็นสายแนวแบบว่าเน้น cooldown มาไวๆอ่ะ อ่าแต่เป็นโล่เหมือนกันนะเป็นโล่เหมือนกันนะก็คือตีสี่เกาะสี่เลือดหนึ่งได้เลยส่วนเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปสำหรับสายบู๊ทั้งหมดวงเล็บสายบู๊ทั้งหมดคุณจะใส่เหรียญไหนอีกมันเรื่องของคุณแต่ทั้งหมดเนี่ยคือตีสี่เกาะสี่เลือดหนึ่ง อันนี้คือสายบู๊ทั้งหมด โอเคไหมอ่ะถือว่าคลิปนี้ผมสรุปให้แล้วเป็นดังนี้อันนี้คือชัดมากแล้วนะคือไม่รู้จะเจาะจงให้ดีกว่านี้ยังไงละเนื่องจากคนถามมาทุกวันเลยพี่ฟี่ใส่เหรียญอะไรดีใส่ออฟอะไรดีคลิปนี้ครบแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมีคนถามเอาแล้วถ้าผมอ่าไม่ไม่ต้องมาถามนะเช่นแบบพี่ถ้าผมไม่มีเหรียญนี้ทำไง คุณไม่มีทางเลือกไงเพราะของคุณเป็น ไอ ดี ใหม่ ตอบแบบตรงๆอาจจะไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยแต่มันคือความจริงเพราะของคุณเป็น ไอ ดี ใหม่คุณเลยไม่มีเหรียญแบบนี้คุณทำอะไรไม่ได้ครับ หมายความว่าคุณทำได้แค่เล่นในสาย อ่าไอ้นี่เท่านั้นสายโล่เท่านั้นที่ผมบอกไปอ่ะเป็นฟรีนิกะแล้วก็ฟรีอีเวนต์อ่ะ คุณได้แค่นี้เลยเนาะส่วนถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีสามไคโดแล้ว คุณค่อยทำเพื่อไปเล่นบู๊ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่คุณต้องมีก่อนไงซึ่งสามไคโดที่มีปัญหาสุดณตอนนี้เป็นในส่วนของไคโดโลและ ไอ ดี ของคุณเป็น ไอ ดี ใหม่ไคโดวิ่งคุณก็ไม่คุณก็ไม่มีด้วย พอไม่มีอ่ะผมลองนึกนะไอเนี่ยสองพันเพชรไอเนี่ยสองพันห้าร้อยเพชรเท่ากับสี่พันห้าร้อยเพชรส่วนไอไคโดบัตเนี่ยมันสามารถสุ่มได้ หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่า ไอ ดี มันก็ไม่มีเลยเหมือนกัน นั่นเองนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์เนาะแล้วผมบอกแล้วส่วนถ้าเซตอื่นนอกเหนือจากนี้เช่นสาวโบอาหรืออะไรที่คุณจะพอนึกออกอ่ะ ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสายบูทั้งหมดดังนั้นก็ใส่เป็นตีสี่ก่อสี่เลือดหนึ่งส่วนจะใส่เซตไหน แล้วแต่ชอบไม่มีผิดถูกนะครับถือว่าคลิปนี้ผมสรุปให้แล้วนะสำหรับเหรียญปีนิกะใส่เหรียญอะไรดีออฟอะไรดีครบทุกอย่างแล้วเนาะ